ที่นี่มีขายแอลกอฮอล์ไหมคะ
ไม่มีครับ
พอจะไปซื้อข้างนอกมาขายต่อได้ไหมคะ
เอากินไหม
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นเท่ากับ1 ขวด
น้ำตาลมะพร้าว
เหล่าโทษคักๆนี่แหละ
ครับ
เออ ดีไหมคะ ดีค่ะเหมือนน้ำตาล รสชาติหวานและประทานหงายของแท้
แก้วแรกมันแยกยาก
แก้วลากมันยากแยกอะไร เดี๋ยวรอชิม เดี๋ยวรอชิม สาโท X อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ X สาโท โอ้โหก็จริงๆ เหมือนกาแฟ ผสมน้ำตาลสด เฮ้ยหัวใจเต้นแรงแล้ว
ทำไมตาเป็นรอยๆอ่ะ
เพราะเราชอบเธออะไร